3พฤติกรรมดูให้มีคุณค่าในสายตาผู้ชายครับมาฟังกันนะครับว่า3พฤติกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับสาวๆทุกคนนะฮะถ้าทำยังไงรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในสายตาผู้ชายเรียกว่าคนที่เรารักนะครับลองมาฟังกันครับง่ายๆครับข้อแรกครับข้อแรกก็คือทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าคุณจะเป็นแรงสนับสนุนเป็นแรงผลักดันนะครับให้ชีวิตเขาดีขึ้นให้เขาเก่งขึ้นมีทักษะมากขึ้นฉลาดขึ้นนะฮะรวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นนะฮะคุณจะต้องทำยังไงล่ะครับคุณก็ต้องเหมือนกับว่าเป็นแรงผลักดันให้เขานะอยู่ข้างหลังเขาคอยเคียงข้างเขาให้กำลังใจเขาเวลาเขามีปัญหาอะไรคุณอย่าทอดทิ้งเขาคุณต้องอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลานะครับเพิ่มทักษะเขาเข้าไปนะครับให้กำลังใจให้เขาเรียกว่าให้แรงบันดาลใจเขามากๆนะครับดังนั้นนะครับคุณอย่าทอดทิ้งเขาเวลาเขามีปัญหาให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับแล้ว คุณจะมีคุณค่าครับข้อที่2ครับข้อที่2ก็คือ เข้าใจเขาทุกๆเรื่องครับเป็นปกติครับของผู้ชายนะครับเวลาจะทำอะไรนะฮะเขาจะทำอะไรที่โดยไม่ปรึกษาใครแล้วมันเกิดการเขาเรียกว่าผิดพลาดในสิ่งที่เขาทำนะฮะคุณก็พยายามเข้าใจในสิ่งที่เขาทำนะครับคุณอย่าไปซ้ำเติมเขาครับบางทีในสิ่งที่เขาผิดพลาดไปหรืออะไรไปเนี่ยคุณก็ไปซ้ำเติมเขาบอกว่าแล้วอย่าบอกแล้วอย่าทำในสิ่งนี้สิ่งนี้อย่าไปทำนะครับนะฮะคุณจะดูไม่ดีเลยครับ คุณพยายามเข้าใจในสิ่งที่เขาทำนะครับผู้ชายนะครับก็จะเป็นเพศที่รู้สึกว่าเป็นผู้นำนะครับเวลาเขาผิดพลาดอะไรไปเนี่ยคุณก็อย่าไปซ้ำเติมเขานะฮะให้กำลังใจเขานะครับ เข้าใจเขาในสิ่งที่ทำนะครับว่าเขาทำอะไร แบบไหนอะไรยังไงนะฮะแล้วก็ให้คำปรึกษาเขาให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ ข้อต่อมาครับข้อต่อมาก็คือ เป็นผู้หญิงที่มีน้ำใจครับหมายถึงอะไรครับเป็นผู้หญิงที่มีน้ำใจหมายถึงว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันหรือว่าเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยฮะผู้ชายเขามองนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เขามีลักษณะเป็นแบบไหนมีน้ำใจหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นผู้หญิงหน้าตาดีสวยทุกอย่างเพียบพร้อมแต่ไม่มีน้ำใจอะไรเลยก็ไม่ได้นะครับคุณลองเปลี่ยนใหม่ครับ มีน้ำใจโอบอ้อมอารีนะครับแบ่งปันให้คนคนอื่นช่วยเหลือนะเวลาที่รู้สึกว่ามันจำเป็นอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงที่รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ใจดำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเป็นผู้หญิงที่มันรู้สึกว่ามีน้ำใจโอบอ้อมอารีนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนเวลามีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมองอาจจะไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นการให้คำปรึกษาเรื่องคำพูดให้แก้ปัญหากับคนที่รู้สึกว่าช่วยแก้ปัญหากับใครสักคนหนึ่งก็ได้มันจะเป็นต้องเป็นเงินก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผู้ชายเขามองนะครับดังนั้นนะครับเอา3ข้อนี้ไปใช้ครับรับรองว่าเราสาวทุกคนจะมีคุณค่าในสายตาผู้ชายแน่นอนครับอย่าลืมนะครับความรักไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเลยครับแต่ความรักมันก็มีแบบแผนครับ และจงศรัทธาความรักต่อไปครับผมเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับ